เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกขายนะวันนี้เป็น Honda Accord ปี 03 ครับ Accord โฉมปลาวาฬนะครับ สวยๆเลยรถหรูผู้บริหารนะครับพร้อมใช้ ล้อแม็กเงาวับนะครับสีก็ยังโอเคยังสวยอาจจะมีซี่กันบ้างตามอายุการใช้งาน กับราคาเพียง 62,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีวิ่งทางไกลสบายช่วงล่างแน่น แอร์เย็นเพลงเพราะกระจกไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังอาจจะมีลายงานบ้างมียับบ้างนะครับ เกียร์ออโต้แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ครับสวยหรู VIP ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายแน่นนุ่ม พร้อมใช้ครับ พิกัดดูรถอยู่น้ำโสมอุดรท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ